ผมจะมีสถานการณ์ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้คุณในกรณีที่ลูกค้าถามคำถามมานะ ถ้าลูกค้าต่อราคาเหมือนขอฟรี พอให้ลดก็บอกว่าไปซื้อร้านอื่นร้านอื่นถูกกว่า
ไปซื้อร้านอื่นถูกกว่า ขอถามคำเดียวเลยนะคะ ร้านไหนคะ รับมาจากที่เดียวกันหมดค่ะ
กรณีหนึ่งถ้าลูกค้า CF มาอย่างไวเลย ขอดูรูปอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมถามสรรพคุณยิ่งกว่าอย.แต่สุดท้ายเงียบกริบ กลายเป็นลูกค้าล่องหน กลับมาอีกทีของหมดแล้วก็มาด่าร้านเราอีก
พูดสั้นๆเลย คุณคือ เหมือนลืมไปแล้วไงมันมาถามเยอะอ่ะมึงก็ใจป่ะมึงก็ถามทุกซอกทุกมุมไปหน่อยอ่ะ
แล้วถ้าในกรณีนี้แม่ค้าส่งเลข tracking ให้แล้ว เลขขึ้นในระบบขนส่งแล้ว ระบบแจ้งว่ากำลังนำส่งแต่ของยังไม่ถึงสักที มาจิกตามของและมาโวยแม่ค้าว่าส่งของช้าจะขอเงินคืน
มึงรีบเมื่อวานมึงไปอยู่ไหนมาคะ
ไม่ได้ด่าแบบนี้ไม่ได้
อ๋อขอโทษนะคะคุณลูกค้าถ้ารีบขนาดนั้นทำไมไม่สั่งแต่เมื่อวานล่ะคะอุ้ยมันขึ้นว่ะ
และถ้าในกรณีนี้ ลูกค้าทักมาถามราคาตอนตี 3ถามแบบไม่หยุด แต่แม่ค้ามาตอบตอน8 โมงเช้าเนี่ยพอตื่นเราก็รีบตอบเลยเนี่ย ลูกค้ามาด่าแล้วถ้าทักแล้วทำไมไม่ตอบ ไม่อยากขายก็ไม่ซื้อก็ได้วะ
ก็ร้องเพลงให้เขาเช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบคนเดียวอะไรนะไม่มันจะมีลูกค้าแบบนี้เยอะมากเราก็คือไม่ตอบถ้าก็ของเงินคืนก็ไม่ให้ไงเพราะถือว่าเป็นกฎของบริษัท อ้างบริษัทจริงๆไม่มีใครหรอกทั้งบริษัทมีอยู่2คนกูกับคนแพ็ค <laughs> แรกๆตอนเริ่มขายออนไลน์เนี่ยทำเองหมดทุกอย่างแพ็ค
อืม
ลงของตอบลูกค้าเป็นแอดมินเองเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับแอดมินสักครู่ก็คือกูนั่นแหละแต่หันไปทางคุยกับทางอื่นก็ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวแอดมินตอบให้นะคะแต่บางทีเรายังไม่พร้อมตอบหรืออะไรก็จะพูดอย่างนี้